สวัสดีเจ้า วันนี้น้องวิไล ไชยปราการจะมาซอยองให้ฟัง เจิญหาฟังเสียงซอยองได้แล้วเจ้า สีน้ำเงินเมื่อได้อื่นปากตัก โตปีหักอายดักเสงคานถามันดักไปตังเสงปาน หือในฟังไปตังเสงกอง ถ้าปอใจไอเขาปิ้นจำสาวชัยปราการจะขามปิ้นของ ถ้าปอใจปิ้นหิงแสะซอนจะซ่อนหัววังหางวัง แกงเห็ดลมใส่ปุ้มจากคาน อ้ายปิ้นน้ำเจ้าจะขามปิ้นปลา อ้ายปิ้นตองเจ้าจะขามปิ้นยา อ้ายปิ้นน่าจะรับปิ้นตุ่นเข่า ตะซอนตบปบปอนกเขาแหล่งเมินแหล่งเมาแหล่งเท่าก็แหล่งหาย เจ้าหากฟังเสียงซอยองแล้วบ่ได้ลืมนะเจ้า กดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจกันโตยนะเจ้า ขอบพระคุณเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย